สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาทำกุญแจรถเบนซ์นะครับ W212 นะครับ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ กุญแจที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับ ยังกดรีโมทยังสตาร์ทไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ดูดข้อมูลนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่ให้รถสตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ครับ ทดสอบสตาร์ททดสอบระบบรีโมทนะครับ หลังจากดูดข้อมูลนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบรีโมทนะครับ ล็อก เปิดครับทำงานปกตินะครับ ทดสอบเสียบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ มีเสียงล็อกคอทำงานนะครับ ปิดกุญแจ on หน้าปัดนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ปกติทุกอย่างนะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ มาบริการถึงที่นะครับ ส่วนตัวก้านกุญแจก็ทำให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ ไขประตูไขฝาท้ายได้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถเบนซ์นะครับทำกุญแจรถหายนะครับ หรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ 082-616-6655 นะครับ ช่างกุญแจไทยนะครับ บริการทั่วไทยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ทดสอบรีโมทนะครับ นอกตัวรถนะครับ ทดสอบนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ ใช้งานได้ปกติทุกฟังก์ชันนะครับ